ศึกษาเขวาท่าตูมห้วยแอ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์อย่างสมบูรณ์แบบในวันนี้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของ ทุกฝ่ายนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการ ดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงสิ้นสุดการแข่งขัน ซึ่งเป็นผลงานที่พวกเรา ภูมิใจนะครับการแข่งขันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับลุล่วง ด้วยดีเรียบร้อยราบรื่นมาโดยตลอดนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกีฬา ที่ได้ เสียสละ เตรียมตัวฝึกซ้อมแล้วก็เข้าแข่งขัน ด้วยน้ำใจนักกีฬานะครับรู้แพ้ รู้ชนะรู้อภัย ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของนักกีฬานะครับ ขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกโรงเรียนนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือ ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันรวมทั้ง ได้จัดสรรงบประมาณมาช่วย เจ้าภาพ รวมทั้งจัดสรรงบประมาณสำหรับนำนักกีฬาเข้าแข่งขัน นะครับขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณท่านผู้นำชุมชนนะครับท่านกำนัน ชัยพลพหลทัพกำนันท่าท่าตูมของเรานะครับท่าน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองขาหนองปูโปโลที่ท่านได้ดูแล นะครับเป็นกำลังสำคัญในการบริหารจัดการ จนการแข่งขัน กีฬาในวันนี้สำเร็จลุล่วงได้ดีและที่สำคัญก็คือผู้อำนวยการปลื้มจิตประเสรกังซึ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่ รวมทั้งบุคลากร และพี่น้องชาวบ้านหนองขาหนองปูโปโล ทุกท่านที่ให้การสนับสนุน นะครับให้ความช่วยเหลือ ให้กำลังใจ นะครับรวมทั้งให้กำลังทุนทรัพย์ ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ขอบคุณ ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่อง เอ็น บี ที นะครับ เอ็น บี ที นักข่าว ท่านทองหล่อพลโคตรท่าน หลายๆท่านนะครับ สมาคมชาวมหาสารคาม นะครับ หลายๆท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ ท่าน นายก อบต.เขวา นายกอบต.ท่าตูมนายกอบต.ห้วยแอ่งนะครับที่ให้การสนับสนุนอย่างดี ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านหนองขาหนองปูโปโลนะครับที่ ให้การสนับสนุนจน การแข่งขันกีฬาประจำปีของเรานั้นสำเร็จเสร็จสิ้นลงด้วยความสมบูรณ์ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอปิดการแข่งขันกีฬาเขวาท่าตูมห้วยแอ่งเกมณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
นักกีฬากลับหลังหัน นักกีฬาไปที่ธงประจำสีโรงเรียนของตัวเองนะคะ ตัวแทนนะคะ
บอกเลยลูกนี่เห็นไหม นี่ว่างว่างว่างอยู่ตัวไหนว่างไปเลยให้ให้ลูกไปเลย เข้าเข้าสองคนสองคนไปเลย
ตัวแทนให้ครบทุกเสานะคะทุกธง
ธงแรกมียัง เอาคือว่าเอาลงแล้วยังยังไม่เอาลง
อย่าเพิ่งเอาลงนะคะ อย่าเพิ่งเชิญธงลงลูกอย่าเพิ่งเชิญค่ะอย่าเพิ่งเชิญธงลงค่ะ ฟังเสียงนกหวีดจากคุณครูก่อนนะคะ
ครบครบไหมครบไหม ครบครบบ่ลูกลาครบบ่
ให้ครบทุกเสานะคะ นักกีฬา นักกีฬาทำความเคารพธงประจำโรงเรียน ทั้งหมดแถวตรง
เชิญธงลงเลย
ธงศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาเขวาท่าตูมห้วยแอ่งธงสีขาวใหญ่นะคะให้ถอดมาเลยค่ะ ให้ถอดและพับมาให้คุณครูเลยนะคะ นักกีฬากลับหลังหัน เพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ ต่อไปเป็นการมอบธงกีฬาศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาเขวาท่าตูมห้วยแอ่งให้กับเจ้าภาพปีถัดไปค่ะ